ครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของพิกัดกีฬาในข่าวเช้ากับผมภาคทิศภาคเรืองไพศาลนะครับออกสตาร์ทกันไปแล้วกับการแข่งขันในเลกสองของฟุตบอล เอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองนะครับที่มีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องนาวยี่สิบหกครับจะพาไปดูของการแข่งขันเมื่อวานนี้ครับกับโซนกรุงเทพตะวันออกราชประชานั้นนำเป็นจ่าฝูงต่อไปด้วยการบุกไปเก็บสามแต้มเหนือกองเรือยุทธการครับ เป็นการเจอกันของโซนกรุงเทพตะวันออกนะครับเป็นคู่เปิดของเลกสองเมื่อวานนี้ครับที่สนามกมห้าสัตหีบเจ้าบ้านกองเรือยุทธการเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงราชดาราชประชาครับครึ่งแรกนั้นก็เปิดเกมรุก
ตักไว้ได้ครับโอ้โหเรายิงไกลเลยครับ ด้วยซ้ายครับ ขวามีเอ็นกูยูให้มาที่เอ็นกูยู ดูครับเอ็นกูยูยิงเลยโอ้โห
บุกกันเข้าใส่นะครับแต่ว่าราชประชานั้นมีโอกาสทำประตูมากกว่าแต่ยังคงจบสกอร์ไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์
ไปนู่นเลยครับอาจารย์หลังเลย อาตูอ้าวเสียเสียไปแล้วยิงดูนี่หายเลยครับหนึ่งศูนย์โอ้โหราชประชา
ปรากฏว่าครึ่งหลังครับมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ แปดสิบณัฐวุฒิพรหมอุดมกองหลังเจ้าบ้านสกัดบอลไม่ดีครับมาเข้าทางเรวัตมีเลียนเป็นกองหน้าสำรองที่หลุดเข้าไปยิงเผาขน
มาเนี่ยครับเก็บตกความผิดพลาดและตัวสำรองครับ เรวัตมีเรียน
ฉายาเลยครับ
ผ่านมือพงศธรคชาผลเข้าไปไม่พลาดครับจบเกมราชประชา
ฉายาเขานี่เรวัตนักละลูกนะฮะ
ยิงสองลูกก็ดีนะครับ
บุกเก็บสามแต้มเหนือกองเรือยุทธการ
โอ้ไปรอก็เตะไม่ดี
หนึ่งต่อศูนย์ ครับตอนนี้แข่งไปแล้ว สิบเอ็ดนัด
ล่อเป้า
มี ยี่สิบสี่ คะแนนนำเป็นจ่าฝูง
เปิดโค้งมาแล้วโค้งไม่โดน
นำห่างต่อไปนะครับส่วนเจ้าบ้านก็ไม่มีแต้มตอนนี้มีเพียงแค่สิบ
ผู้รักษาประตูขึ้นมาแล้วด้วยครับวิทยาลื่นครับโอ้โห
แต้มเท่าเดิมจากการลงสนาม สิบเอ็ด นัดรั้งอยู่ท้ายตารางของโซนกรุงเทพตะวันออกต่อไปนะครับ
แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับกองเรือยุทธการครับเปิดบ้านแพ้กับราชประชาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ
โปรแกรมถ่ายทอดสดของฟุตบอลดิวิชั่นสอง
วันนี้
วันศุกร์นี้ครับจะเป็นการแข่งขันของกรุงเทพและปริมณฑลครับจามจุรียูไนเต็ดทีมหัวแถว
เวลาของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับกลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ของตารางจะเปิดสนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเจอกับ
สวัสดีครับ
Air Force Robinson เอฟ
อาตูอ้าวเสียเสียไปแล้วยิงดูนี่หายเลยครับหนึ่งศูนย์โอ้โหราชประชา
ซีในเวลาสี่โมงเย็นครับ ไปดูที่ผลการแข่งขันและสรุปตารางคะแนนของทั้งแปดโซนฟุตบอล
มาเนี่ยครับเก็บตกความผิด
เอ เอส ลีกภูมิภาคครับเริ่มกันที่ภาคเหนือหนองบัวพิชญครับบุกไปถล่มเพชรบูรณ์ขาดลอย สี่ต่อศูนย์ ตากพ่ายกำแพงเพชร ศูนย์หนึ่ง พิษณุโลกเสมอกับลำพูนวอริเออร์ สองสอง ครับหนองบัวพิชญนำเป็นจ่าฝูงต่อไปมี ยี่สิบแปด คะแนนนำห่างพอสมควรครับตามมาด้วยลำพูนวอริเออร์พะเยา เอฟ ซี พิษณุโลกและแพร่อยู่ที่อันดับ ห้า นี่คือโซนภาคเหนือนะครับ โซนอีสานกันบ้างครับสกลนครนะครับพลิกล็อกเซอร์ไพรส์นะครับเอาชนะอุดรธานีทีมจ่าฝูง หนึ่งศูนย์ นครพนมพ่ายคาบ้านให้กับมหาสารคาม สองสาม ร้อยเอ็ดแพ้อุบลขาดลอยครับ หนึ่งต่อห้า และศรีสะเกษเสมอกับอำนาจโปลี ศูนย์ศูนย์ ครับแม้ว่าจะพ่ายแพ้ครับแต่ว่ายักษ์แสดอย่างอุดรนั้นยังคงนำเป็นจ่าฝูงต่อไปมี สามสิบเอ็ด คะแนนตามมาด้วยอุบล ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับอันดับสามมหาสารคามอันดับสี่ขอนแก่นและอำนาจโปลีอยู่ที่อันดับห้าครับ ภาคตะวันออกนะครับสมุทรปราการบุกไปพ่ายนาวิกโยธิน สองต่อหนึ่งครับสายมิตรกบินเสมอกับจันทบุรี ศูนย์ศูนย์ และปลวกแดงเอาชนะสระแก้ว สองต่อหนึ่งครับตราด เอฟ ซี ยังคงเป็นจ่าฝูงของโซนนี้ต่อไปของโซนตะวันออกนะครับนำห่างปราจีนบุรีอยู่ถึง เก้า แต้มครับปลวกแดงระยองอยู่ที่อันดับสามพัทยาอันดับสี่และสมุทรปราการ เอฟ ซี อยู่ที่อันดับห้าครับ โซนกรุงเทพตะวันออกครับคู่ถ่ายทอดสดเมื่อวานนี้ราชประชาจ่าฝูงบุกไปเก็บสามแต้มเหนือกองเรือยุทธการ ศูนย์หนึ่ง นะครับปทุมธานีพ่ายให้กับพัทยา ศูนย์หนึ่ง และสิงห์นากบินเอาชนะปราการยูไนเต็ด สามต่อสอง ราชประชานำเป็นจ่าฝูงต่อไปครับในโซนนี้มี ยี่สิบสาม คะแนนตามมาอยู่ที่บ้านบึงที่เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงเตะครับมี สิบเก้า คะแนนแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดปราการอยู่ที่อันดับสามสิงห์นากบินบุรีอันดับสี่และลูกอีสานอันดับห้า สาม สี่ ห้า คะแนนค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับกรุงเทพปริมณฑลเมื่อวานนี้เตะกันสองคู่ครับทหารบกเสมอจามจุรี ศูนย์ศูนย์ และ บี ซี เอาชนะเกษตรศาสตร์ หนึ่งศูนย์ ครับตอนนี้จันทบุรีนำเป็นจ่าฝูงครับมี ยี่สิบสี่ คะแนนจากชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง บียูเดฟโฟครับมีอยู่ ยี่สิบ คะแนนครับอยู่ที่อันดับสองรังสิตอันดับสามเกษตรศาสตร์อันดับสี่และทหารบกอันดับห้าครับ ไปดูกันที่โซนภาคกลางครับอยุธยาวอริเออร์ถล่มมาแชร์ชัยภูมิขาดลอยครับ สามต่อศูนย์ สิงห์บุรีชนะพานทอง สองศูนย์ และสระบุรี ที อาร์ ยู แพ้อยุธยา เอฟ ซี หนึ่งต่อสอง ครับโซนนี้อยุธยาวอริเออร์นำเป็นจ่าฝูงครับมี ยี่สิบห้า คะแนนแล้วก็มีแต้มนำหน้าอยุธยา เอฟ ซี ครับเพียงแค่แต้มเดียวครับเป็นสองทีมของอยุธยาที่นำเป็นจ่าฝูงและรองจ่าฝูงตามมาด้วยสิงห์บุรีบางระจันบางน้ำโพ เอ็น เอส อาร์ ยู และอยุธยายูไนเต็ดครับ ปิดท้ายกันที่โซนภาคตะวันตกครับสพลสมุทรสาครแพ้สีหมอก สองสาม กรุงธนบุรีเอาชนะธนบุรีซิตี้ สองศูนย์ เป็นดาร์บี้แมตช์ของธนบุรีนะครับและเมืองกาญชนะอัสสัมชัญยูไนเต็ด หนึ่งต่อศูนย์ โซนนี้ครับภาคตะวันตกมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นำเป็นจ่าฝูงมี ยี่สิบห้า คะแนนตามมาด้วยสีหมอกตามเพียงแค่แต้มเดียวและกรุงธนบุรีอันดับสามครับโซนนี้ถือว่าคะแนนนั้นเกาะกลุ่มกันมีโอกาสลุ้นตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงห้าที่มีโอกาสที่จะแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงและรองจ่าฝูงเพื่อทำแต้มไปลุยที่แชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงปลายฤดูกาลครับ ไม่มีการแข่งขันของโซนภาคใต้นะครับเพราะว่าจะออกสตาร์ทการแข่งขันกันในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ